โอ้ยดูม้าลาย ม้าลายที่สวนนงนุชพัทยา ดูม้าลาย ม้าลายที่สวนนงนุชพัทยา เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่ ว้าว สวยมากเลยอ่ะ พัทยา สวนนงนุชพัทยาที่ชลบุรี โอ้ยสวย สวยมากเลย พอมานี่แล้ว เวิดมือ งามค่ะสดชื่น ห้องกินข้าวก็มีมีที่อาหาร กาแฟกาแฟมีหมด ดีดี สวนรวมพันไม้
Same, same. Harry, same, same. Got that picture taken. Harry, got that picture taken. Come on. Come with our.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Picture taken. Your picture was taken.
สวนรวมพันไม้ มีภาพนก ตรงนี้ก็จะเป็นภาพนก
ไปบุญมาพี่มาพี่ มาพี่ก่อนนะพี่ก่อน
โอ้ นก นกเพนกวิน ว้าวอันนี้มีอะไรมีแพะ
มีอะไรกินมันก็ต้องไปย่างสัตว์
แพะ ป้อนอาหาร เนื้อทราย มีแพะ ดูสิ สวยสวยต้นไม้ร่มรื่นมากเลย เย็นสบายมาก เข้ามานี่บ่ฮ้อน งามงาม นั่นก็เป็น ดูสิ พี่น้องเบิ่งเด้อ แต่อ่อนซ้อนคักเด้พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดได้จั่งใด พู้นน่ะอันนี้ก็เป็น ภาพ แมงอะไร แมงแคง นี่เป็นแมงแคงแล้วก็เป็นรูป หนอน สวยอะค่ะ เบิดมื้ออยู่นี่งามหาย ใครว่างก็มาเด้อเที่ยวสวนนงนุชที่พัทยา งามคักเย็นเย็นสบายค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวไปถ่ายหมองไม้ให้เบิ่งอีก จ้า